คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายกันค่ะ คือต้องบอกว่าสถานการณ์เนี่ยยังคงวิกฤตนะคะ มวลน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กรมทรัพยากรน้ำส่วนอุทกวิทยาที่หนึ่งเชียงใหม่แจ้งค่ะว่า ระดับน้ำในแม่น้ำกกที่ไหลมาจากประเทศเมียนมาเข้าสู่อำเภอแม่อายนะคะ จังหวัดเชียงใหม่มีความลึกเกือบหกเมตรค่ะ ล่าสุดนะคะ มวลน้ำดังกล่าวเนี่ยได้ไหลเข้าสู่อำเภอเมืองเชียงรายเรียบร้อยแล้ว น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลย โดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ริมฝั่งแล้วก็เชิงสะพานขัวพญาเมงราย ระหว่างชุมชนบ้านให้กับสภ.เมืองเชียงรายค่ะ ทำให้ต้องงดการสัญจรชั่วคราวนะคะ ประชาชนเนี่ยขนของขึ้นที่สูงอย่างทุลักทุเลเลยค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายนะคะก็ยังต้องบอกว่าอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะระดับน้ำยังสูงขึ้นนะคะการเข้าช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะเพราะว่ากระแสน้ำนั้นเชี่ยวหลากนะคะชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะอาหารและน้ำดื่มก็เริ่มลดลงเรื่อยๆค่ะทีมงานจากศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาตินะคะก็แจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตเบื้องต้นแล้วสองรายนะคะโดยติดอยู่ในอาคารตั้งแต่วันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งระดมจัดหาเรือยางที่มีความเบาสามารถแล่นไปบนกระแสน้ำไหลเชี่ยวตามชุมชนต่างๆเพื่อช่วยเหลือและอพยพอพยพประชาชนค่ะเนื่องจากมวลน้ำจากเขตอำเภอแม่ฟ้าหลวงกำลังไหลลงสู่พื้นที่ตำบลโป่งผาและตำบลโป่งงามอำเภอแม่สายซึ่งก็ต้องขอให้ประชาชนนะคะเตรียมความพร้อมรับมือมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ นี่คือภาพถ่ายจากดาวเทียมค่ะ ถูกเผยแพร่โดยสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือว่าจิสด้านะคะ ได้เปิดเผยภาพน้ำท่วมทั้งจังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยา รวมแล้วเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนสามพันเก้าร้อย กว่าไร่ค่ะ ซึ่งในแผนที่นะคะที่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ มันจะมีการแบ่งสีเอาไว้ ห้า สี สีน้ำเงินค่ะ ระดับความลึก ศูนย์จุดห้า เมตรค่ะ สีม่วงลึก หนึ่ง เมตร สีแดงลึก หนึ่งจุดห้า เมตร สีส้มลึก สอง เมตรและสีเหลืองนะคะ ระดับน้ำมีความลึกมากกว่า สองจุดห้า เมตรขึ้นไปค่ะ ก็จะพบว่ามีระดับน้ำลึกที่เป็นความลึกสีเหลืองเนี่ยนะคะ อยู่หลายพื้นที่เลย จิสด้าค่ะจะส่งข้อมูลภาพจากดาวเทียมนะคะ ให้กับหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ เพื่อใช้สนับสนุนในการบริหารจัดการช่วยเหลือประชาชนตามภารกิจค่ะ และจิสด้านะคะ ก็จะปรับแผนรับสัญญาณดาวเทียม เพื่อคาดการณ์ทิศทางของมวลน้ำที่จะไหลผ่าน แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเคสช่วยเหลือคนกันบ้างค่ะก็มีคุณลุงคนนึงนะคะติดอยู่บนเต็นท์แดงเขียงหมูค่ะที่ตลาดไม้ลุงขนที่อำเภอแม่สายนะคะคือติดตั้งแต่ช่วงสายของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมาแล้วค่ะหลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงกันมากเลยนะคะชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะคุณผู้ชมก็พยายามที่จะรายงานสถานการณ์ของคุณลุงคนนี้อยู่เป็นระยะค่ะก็มีการแบบว่าถ่ายคลิปส่งกันแบบขอความช่วยเหลือนะคะมีหลายคนค่ะคุณผู้ชมที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือแต่ต้องบอกเลยว่าด้วยความที่กระแสน้ำเนี่ยมันแรงค่ะเรือที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือก็คว่ำบ้างเจ็ตสกีคว่ำบ้างนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้สามารถช่วยได้แล้วนะคะทีมงานของกันจอมพลังค่ะนำโดยแชมป์จอมพลังนะคะแชมป์โลกเจ็ตสกี เดินทางไปพร้อมกับกิจจอมพลังค่ะ ก็ได้ขี่เจ็ตสกีเนี่ยฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือช่วยเหลือคุณลุงได้แล้วนะคะ ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้าน แล้วก็คนที่ติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปชมนาทีช่วยเหลือกันค่ะ
เนี่ยแหละดูกระแสน้ำค่อนข้างจะน่ากลัว
คุณลุงมีคนมาช่วยแล้วนะคะ นี่ คุณลุงคุณลุงมีคนมาช่วยแล้วนะคะ
คือต้องบอกว่าฝีมือเนี่ยสมกับเป็นแชมป์เจ็ตสกีโลกจริงๆนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าน้ำเนี่ยกระแสน้ำมันไหลเชี่ยวมากๆนะคะแต่ว่าสามารถช่วยเหลือคุณลุงขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
อืมค่ะ
ท่ามกลางความดีใจของชาวบ้านเลยนะคะ และต้องบอกว่าไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ทีมงานของคุณกันจอมพลังก็ยังจะไปช่วยเหลือคนอื่นต่อด้วยนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาดูอีกเคสหนึ่งค่ะ เป็นเคสของพระจากวัดผาสุการามนะคะ หรือว่าวัดวัดไม้ลุงขนค่ะ อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ลุงเต็นท์แดงติดอยู่ ก็ได้ไลฟ์ขอความช่วยเหลือนะคะ บอกว่าในวัดตอนนี้เนี่ยมีพระสี่รูป สามเณรแปดรูป แล้วก็ญาติโยมที่มาทำบุญติดอยู่ในวัดค่ะคือกลับบ้านไม่ได้ตั้งแต่ช่วงวันที่
อืม ค่ะ
สิบ กันยายนนะคะ คือเนื่องจากว่าวันนั้นเป็นวันพระชาวบ้านเขาก็มาทำบุญกัน แล้วด้วยความที่น้ำมันมาเร็วก็ไม่ทันตั้งตัวนะคะ
อืม
ออกไม่ทันค่ะ
ค่ะ
ติดอยู่ในวัด รวมทั้งหมด สามสิบแปด ชีวิต อาหารก็ไม่มีด้วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมนาทีที่ขอความช่วยเหลือกันค่ะ
สาธุ อำเภอแม่สาย ก็น้ำก็มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าวันพระ ทำบุญใส่บาตรรับพรกันอยู่ก็ เจ็ดโมงกว่าแปดโมงน้ำก็มา ตอนนี้ ก็ น้ำก็ยังไหลเชี่ยว น้ำขุ่นแดงมากเนาะเป็นขี้โคลนมาเลย ก็ไหลเชี่ยวมากระดับน้ำก็สูงมาก เราอยู่ที่วัดผาสุกรามหมู่บ้านไม้ลุงขน ก็ ยังไม่มี เรือกู้ชีพหรือว่า เรือ มาช่วยเรื่อง ข้าวน้ำภัตตาหารเนาะ ก็มีพระภิกษุสงฆ์สี่รูป องค์สามเณรแปดรูปแล้วก็มี พ่อศีลแม่ศีล แล้วก็ ศรัทธาญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดแล้วก็ กลับไปไม่ได้กลับไปไม่ทันที่บ้านก็ติดอยู่ที่นี่รวมทั้งหมดก็ ทั้งพระทั้งโยมก็ประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าชีวิตแล้วนะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานโยมมาทำบุญตอนเช้าก็ติดน้ำก็ยังไม่มี เรือ ภัตตาหาร หรือว่า ข้าวกล่องมาช่วย ศรัทธาญาติโยม
ค่ะ คือต้องบอกว่าน้ำเนี่ยมาไวแล้วก็มาเยอะมาก
อืม
คือจากคลิปเมื่อกี้คือเราเห็นเลยว่ารถยนต์เนี่ยเกือบจะมิดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ตัวหลังคาที่เป็นหลังคาที่ให้จอดรถอะค่ะ คือก็ก็จะมิดถึงอยู่แล้วอะค่ะคุณผู้ชม
อา ใช่ใช่ค่ะคือน้ำสูงมาก แล้วก็ไหลแรงมากนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศการติดค้างที่วัดนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ซึ่งผู้ประสบภัยเนี่ยต่างก็คือสวดมนต์ภาวนากันเลยค่ะ รอขอความช่วยเหลือ คือจะเห็นว่ามันไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วค่ะคุณผู้ชม เขาก็จุดเทียนเจริญศีลภาวนากันอย่างเคร่งครัดนะคะ คือณจุดนั้นอะเนาะทางใจเราก็ต้อง
อืมใช่ค่ะ
ภาวนากันแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นความโชคดีค่ะคุณผู้ชม พอเข้าช่วงบ่ายวันนี้นะคะ สถานการณ์เนี่ยก็เริ่มจะดีขึ้น ก็มีคนขี่เจ็ตสกีเข้าไปช่วยเหลือแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนนั้นกันค่ะ
สกูตเตอร์มาช่วยแล้ว ได้นำ ผู้ประสบภัยออกไปเรื่อยๆแล้วนะมาหลายเที่ยวมากแล้ววันนี้ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่ ก็เป็นขี้โคลนซะส่วนใหญ่นี่มาอีกหนึ่งคัน ก็ ช่วยคน ที่ติดอยู่บนหลังคาก่อนนะ ส่วนในบริเวณวัดก็ระดับน้ำเหลือแค่หน้าอกแล้ว ก็ ยังมีที่อยู่ พ้นน้ำได้เนาะก็ ยังไม่ต้อง เร่งรีบเข้ามาช่วยเหลือได้เนาะเพราะว่ายังอยู่พ้นน้ำอยู่ แต่ก็ น้ำลงเร็วก็คิดว่า สองชั่วโมงก็น่าจะเหลือระดับหัวเข่าก็น่าจะเดินลุยน้ำได้
คือจากคลิปนี้กับคลิปก่อนหน้าเนี่ยเราเห็นความแตกต่างของกระแสน้ำเลยเนาะคลิปก่อนหน้าเหมือนจะแรงกว่านี้อันนี้ดูแบบเหมือนนิ่งขึ้นแล้วน้ำก็น่าจะลดลงด้วยเพราะว่าหลังคารถเนี่ยให้เห็นมากขึ้นแล้วอ่าค่ะ
อืม ค่ะ ดูน้ำแรงมาก อ่าเริ่มเห็นแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกเคสหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ก็คือโค้ชเอกนะคะ เอกพลจันทวงศ์ค่ะ โค้ชทีมหมูป่านะคะ ที่เคยประสบภัยติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ ก็ได้เผยสภาพบ้านพักที่แม่สายค่ะ คือน้ำเนี่ยเริ่มไหลท่วมมาเรื่อยๆนะคะ จนต้องพาครอบครัวเนี่ยหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาเลยทีเดียวค่ะ ท่ามกลางฝนที่ก็ตกมาอย่างหนัก คือข้างล่างเนี่ยก็หนีน้ำ ข้างบนก็ฝนตกหนักอีกนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราไปติดตามนาทีโค้ชเอกหนีน้ำท่วมกันค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มฉุกเฉินแล้วนะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก็ถ้าไปไม่ได้ก็ นี่นะครับตกลงกับ ป้าสร้อยแล้วนะครับว่า ต้องเสียสละหลังคาหนึ่งแผ่นแล้วนะครับ ก็ต้องเจาะแล้วนะครับแล้วก็ต้องอพยพกันขึ้นไปบนหลังคานะครับเพราะตอนนี้ เริ่ม ใกล้มิดล้อแล้วนะครับใกล้เข้ากระบะรถแล้วนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับที่บ้านเกาะทรายนะครับก็ต้องขึ้นมา อยู่บนหลังคานะครับผมผู้ชายสองผู้หญิงสามนะครับผมคนแก่หนึ่งนะครับผม ก็ ตอนนี้ที่เกาะทรายนะครับน้ำขึ้นสูงมากเลยครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับอยู่บนหลังคานะครับผม ก็ก็ยังแรงไหลเชี่ยวต่อเนื่องนะครับ โอ้มวลน้ำมหาศาลนะครับตอนนี้กำแพง หน้าบ้านก็พังไปหมดแล้วนะครับ น้ำก็ยัง คาดว่าน่าจะเกินสองเมตรนะครับผมความลึกของระดับน้ำนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่า วันนี้น้ำจะลดไหมนะครับ
ค่ะก็นะกระแสน้ำไหลแรงมากจริงๆนะคะ
อืม
ไม่มีใครได้ทันตั้งตัว ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับโค้ชเอกแล้วก็ผู้ประสบภัยทุกคนเลยค่ะ ขอให้ได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดเลยค่ะ
ค่ะเรามาดูสาเหตุกันบ้างค่ะว่าทำไมปีนี้เนี่ยจังหวัดภาคเหนือถึงได้รับผลกระทบหนักจากน้ำท่วมนะคะคือหนักที่สุดในรอบหลายปีเลยนะคะ
อืม ค่ะ
คุณรอยนจิตดอนค่ะที่ปรึกษาสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำกระทรวงอวเปิดเผยนะคะว่าสาเหตุที่น้ำท่วมหนักหลายพื้นที่เนี่ยต้นกำเนิดมาจากแม่น้ำรวกประเทศเมียนมาค่ะพายุยางินะคะที่สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศสลายตัวบริเวณนั้นเนี่ยทำให้เมียนมาเจอฝนตกหนักอย่างมากค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ในป่านั่นก็เลยทำให้อำเภอแม่สายนะคะได้รับผลกระทบไปเต็มๆเลยเนื่องจากว่ามีพื้นที่ที่ติดกันวันนี้ค่ะเชียงรายเจอฝนตกหนักตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็คาดว่าจะเริ่มซาในวันที่ สิบสอง กันยายนทางมูลนิธิเพื่อนยามยากค่ะจะเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อขอเข้าไปติดตั้งสถานีตรวจวัดน้ำฝนในป่าซึ่งต้องบอกว่าทางรัฐบาลเมียนมาก็ยินดีนะคะแต่ว่าเส้นทางเนี่ยมันยากลำบากค่ะต้องขนอุปกรณ์ผ่านเส้นทางยากลำบากอีกการเดินทางมันก็ยากนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์ได้ในตอนนี้แต่ว่าถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยด้วยระบบพยากรณ์อากาศที่มีความแม่นยำมากขึ้นในอนาคตนะคะเราคงคาดการณ์แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คือต้องบอกว่าหลายหน่วยงานเนาะทุกคนกำลังระดมสรรพกำลังเพื่อที่จะช่วยเหลือนะคะผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้มากๆเลย
อืม